โย สวัสดีฮะท่านผู้ชม ผม BLUDRANO อีกแค่ไม่กี่วัน Resident Evil ภาค 4 Remake ก็จะออกมาแล้วนะฮะ วันนี้ผมก็เลยจะมาสรุปข้อมูลเกี่ยวกับเกมนี้ก่อนที่เกมจะออกให้ฟังกัน ก็เวลาผ่านไป 18 ปีแล้วนะฮะ ตั้งแต่ Resident Evil ภาค 4 เนี่ยได้ออกมา ตอนที่ออกมาก็จะออกบน Nintendo GameCube แล้วก็ได้กลายเป็นเกมสยองขวัญในตำนานของวงการเกมไปแล้ว แล้ว Capcom ก็ได้เอาเกมนี้เนี่ยมาทำเป็น Remake ซึ่งก็จะออกในวันที่ 24 มีนาคมปี 2023 นี้แล้ว ถ้าท่านผู้ชมคนไหนเคยเล่นเกม Resident Evil 4 ภาคก่อนแล้วเนี่ย ก็จะพอรู้กันอยู่แล้วนะฮะว่าเนื้อเรื่องแล้วก็ความคาดหวังของเกมเนี่ยจะเป็นยังไง ส่วนถ้าใครไม่เคยเล่นเนื้อเรื่องของ Resident Evil 4 คุณจะได้เล่นเป็น Leon S. Kennedy ที่กำลังทำภารกิจไปช่วยลูกสาวของรัฐมนตรีอเมริกา ที่มีชื่อว่า Ashley Graham จากกลุ่มลึกลับที่มีชื่อว่า Los Illuminados เนื้อเรื่องของเกมนี้ก็จะพาผู้เล่นไปชานเมืองของสเปน ในพื้นที่ที่ชาวบ้านได้ติดโรคที่มีชื่อว่า Las Plagas เป็น parasite ที่สามารถควบคุมสมองได้สำหรับลีออนนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาได้เจอโรคไวรัสร้ายแรงแบบนี้ เพราะว่าเหตุการณ์ใน Resident Evil ภาค 2 ลีออนก็ได้เคยเจอไวรัสที่คล้ายกันมีชื่อว่า T ไวรัสมาแล้ว แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะฮะ ถ้าใครยังไม่เคยเล่น Resident Evil ภาค 2 จะไม่ได้เป็นปัญหากับการเล่น Resident Evil ภาค 4 มากเท่าไหร่ เพราะว่าตอนเริ่มเกมมาเขาจะย้อนกลับไปสรุปเนื้อเรื่องและก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน Resident Evil ภาค 2 ให้ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง gameplay กัน ในการเอาภาคเก่าของ Resident Evil ภาค 4 มารีเมคนะฮะ Capcom ก็พยายามทำเกมให้เหมือนกับ Original แต่ว่าเขาก็ได้ปรับปรุงบางอย่าง เพื่อที่จะทำให้ gameplay ทันสมัยแล้วก็เข้ากับเกมสมัยใหม่ อย่างเช่นการเพิ่มระบบ Stealth แล้วก็โฟกัสกับการเอาชีวิตรอดมากขึ้น ให้ผู้เล่นได้ craft ลูกกระสุนปืนแล้วก็ craft ไอเทมที่สามารถเอามา heal ได้ โดยที่เกมสมัยก่อน Original จะสามารถ craft ได้เฉพาะไอเทม heal แต่จะไม่สามารถ craft ลูกกระสุนได้ และเปลี่ยนประสบการณ์การเดินทางใน map ด้วย โดยการเปลี่ยนจากการเดินทางแบบ linear สมัยก่อน ให้รู้สึกเหมือนมีความกว้างแล้วก็อิสระมากขึ้นในการเดินทางของแต่ละเลเวล ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็ไม่ใช่แค่บนบก แต่ว่าในน้ำด้วย เพราะในภาครีเมคคุณจะสามารถนั่งเรือได้ตาม map ต่างจากเกมเก่าที่คุณจะสามารถนั่งเรือได้เฉพาะตอนสู้กับบอสตัวหนึ่ง ก็จะทำให้การเดินทางใน map ของผู้เล่นมีอิสระมากขึ้นในเรือ แล้วก็ไปสำรวจพื้นที่ได้ง่ายขึ้น แต่ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ที่คุณจะสามารถเดินทางไปเจอได้ทางเรือ ก็อาจจะถูกปิดกั้นไว้อยู่ แต่ผู้เล่นก็จะสามารถเข้าไปได้โดยการแก้ไข puzzle หรือว่าการแก้ไขปริศนาสำหรับ gameplay นะฮะ นอกจากการเปลี่ยนแปลงการเดินทางแล้วเนี่ยยังมีการเปลี่ยนแปลงในการต่อสู้ด้วย อย่างเช่นเขาก็ได้เพิ่มระบบการสังหาร หรือการปิดฉากศัตรูตอนที่เขาเลือดเหลือน้อย แล้วก็เพิ่มระบบ parry มาด้วย ก็จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถ parry หรือว่าสะท้อนการโจมตีของศัตรูได้แทบทุกอย่างเลย ด้วยการใช้มีดของลีออนในการ parry ซึ่งโดยส่วนตัวนะฮะผมชอบระบบ parry ของเกมนี้มากทำให้การต่อสู้มันสนุกมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี แต่ว่าการใช้มีดของภาคนี้ก็จะมีจำกัด โดยที่มีดจะสามารถแตกได้ถ้าใช้เยอะเกิน ก็จะเหมือนกับ Resident Evil ภาค 2 Remake เลย จะทำให้ผู้เล่นต้องคอยคำนวณแล้วก็คอยกังวลนะฮะเวลาที่จะใช้อะไรก็ตาม อีกอย่างหนึ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมาที่ไม่มีใน Original ก็คือ ระบบการจัดของ Inventory ในเกม และในเกม Resident Evil เวลาที่จะไปเซฟเกม ก็จะต้องไปที่เครื่องพิมพ์ดีด ซึ่งในภาคนี้นอกจากการเซฟแล้วเนี่ย ก็จะสามารถเก็บไอเทมได้ด้วย ซึ่งก็จะเปลี่ยน gameplay ไปได้เยอะเลย เพราะว่าในเกมเก่า Original ของ Resident Evil 4 ถ้าไอเทมของเต็มกล่อง Inventory แล้ว ผู้เล่นก็จะถูกบังคับให้ทิ้งของหรือว่าขายของออก ซึ่งในบางครั้งก็หมายความว่าคุณจะไม่ได้เจออาวุธนั้นอีกเลยในเกม แต่ว่าในภาค Remake แทนที่จะ drop ก็จะสามารถเอาไปเซฟในเครื่องพิมพ์ดีดได้ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการออกจำหน่ายของเกมนี้กัน Resident Evil ภาค 4 Remake ก็จะออกมาบน PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One และก็ Xbox Series X และ S และใน Steam สำหรับบน PC ในวันที่ 24 มีนาคมของปี 2023 นี้แล้ว เกมจะออกมาใน 3 เวอร์ชัน แบบที่ 1 Standard Edition แบบที่ 2 Deluxe Edition และแบบที่ 3 Collector's Edition แบบ Standard ก็จะมีตัวเกม แต่ว่าถ้า Pre-order แบบ Standard ก่อนที่เกมจะออก ก็จะได้ skin สีทองของกล่อง Attaché Case แล้วก็ Charm Handgun Ammo หรือกล่องลูกกระสุนปืนพกที่จะเอาไปติดปืนในเกมได้ ในเวอร์ชัน Deluxe Edition ของเกมนี้คุณจะได้เพิ่ม DLC Pack มาด้วย ในแพ็กก็จะมี skin Casual ของ Leon skin Romantic ของ Leon กับ Ashley skin พร้อมกับฟิลเตอร์ที่มีชื่อว่า Hero ของ Leon ปืน Sentinel 9 ปืน Skull Shaker Expansion Treasure Map แล้วก็ Sporty Glasses หรือแว่นตาของ Leon แล้วก็ Soundtrack ของ Resident Evil ภาค 4 แบบ Original ส่วนเวอร์ชันที่ 3 Collector's Edition เป็นเวอร์ชันที่จะมีตัวเกมแล้วก็ DLC Pack แต่ว่าจะมากับของสะสมด้วย ก็ถ้าใครกำลังสนใจรุ่นนี้แล้วก็สนใจของสะสม ผมแนะนำให้รอดู Unboxing หรือว่าการเปิดกล่องเวลาที่เกมนี้ออกมาแล้ว ก็จะได้ข้อมูลแล้วก็ดูรายละเอียดแบบเต็มที่นะฮะก่อนที่จะซื้อ จะได้รู้กันว่าของสะสมพวกนี้พอเปิดกล่องมาแล้วจะเป็นยังไง แล้วถ้าท่านผู้ชม Pre-order แบบ Deluxe Edition หรือ Collector's Edition ก็จะได้กล่อง Attaché Case แบบสีทองแล้วก็แบบคลาสสิกไปด้วย พร้อมกับ charm รูป Herb และ charm รูปกล่องลูกกระสุน handgun แล้วถ้าใคร Pre-order บน PS4 หรือ PS5 แบบ Standard หรือ Deluxe Edition ก็จะได้ Mini Soundtrack ไปด้วย และอีกอย่างหนึ่งที่ใครกำลังจะซื้อเกมนี้บน PlayStation 5 ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนขอแค่มีตัวเกม คุณก็จะสามารถเล่นเกมนี้ได้บน PlayStation VR 2 เมื่อถ้าเกมเวอร์ชันแบบ VR ได้ออกมาแล้ว แต่ว่าในตอนนี้ก็ยังไม่มีวันออกแบบแน่นอน แล้วนั่นก็คือข้อมูลของเกม Resident Evil ภาค 4 Remake ที่ผมคิดว่าท่านผู้ชมควรจะรู้ก่อนที่จะไปซื้อมาเล่นกัน แต่ถ้ายังเลือกไม่ถูกว่าจะซื้อเกมนี้มาเล่นดีไหมผมแนะนำให้ไปดาวน์โหลด demo มาก่อนนะฮะ demo ชื่อว่า Resident Evil 4 Chainsaw Demo ถ้าใครเล่นบน PC ก็ไปหาได้ใน Steam เลย งั้นเดี๋ยวผมจะไปเอาคลิปสั้นๆมานะฮะ จากที่ผมไปถ่ายทอดสดเกมนี้มาใน demo มาให้ท่านผู้ชมคนไหนที่ยังไม่ได้ดูไปดูกัน ว่า demo มันจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าถ้าใครที่เข้ามาดูเพราะว่าข้อมูลนะฮะ เดี๋ยวผมก็ขอลาไปก่อนในวันนี้ เดี๋ยวเจอกันคราวหน้าผม BLUDRANO สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไม่มีกุญแจ มีดแตก ในนั้นจะมีอะไรไหมเมื่อกี้ โอ้ไม่นะ กดปุ่มอะไรแพรรี่เอ่ย เดี๋ยวขอดูปุ่มก่อน tutorial setting weapon shortcuts อันนี้คือ take down Option เดี๋ยวนะ Control โอเคครับ Control Shoot Knife Aim Weapon อ๋อ L1 Parry โอเค แต่เราไม่มีมีดให้ Parry หรือเปล่า
You gotta be kidding me.
Reza.
Huh?
La campana.
เกิดอะไรขึ้น
Hay que obedecerla.
Él nos invoca.
สำเร็จแล้ว
Tenemos que servir.
ระฆังดัง นี่คือไปหอคอยหรือเปล่า
Al Lord Saddler Todopoderoso.
หวังว่าจะไม่จบแค่นี้นะฮะ เพราะว่าน่าจะมีอีก แจ่ม
Where's everyone going? Bingo?
บิงโก Resident Evil 4 จบแล้วเหรอ?